ในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับผม ขอความสนุกสนานให้กับทุกคนนะครับผมแม่ห้างมหาเสน่ห์ยุใส่ขอเสียงหน่อยเร็ว เตรียมโยกย้ายมา จังแล้วก็เจอแม่ห่างกันจังเต็มตาตอนนั้นนายเอาไว้เกิดตาซองหน้าตาน่ารักก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมเป็นเดิมของก็ปล่อยให้ดอกมาดังเองกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ็บจันแล้วก็เจ้ากินใจทางไหนแล้วก็ต้องบอกอันขึ้นไปตัวไม้แหลกลานเอาไปดาวพันโพพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวนักเรียนมอ
ไม่ห้างยังเศร้าสักกว่าสาวนักเรียนหมอ
เยี่ยมมาก โอ้นอไอ้มือต่อจอจันละสาวแม่ห่างคนทางทำเป็นเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาเธอนั้นแล้วนางนั้นเคยแป้วเคยก่อนก็พอว่ากับเป็นนางหางกับอายห่างอย่าไปกับพ่อพันได้ลองมืออายวันเคยแม่ห่างของไทย สบายใจรู้ตัวปากใจแล้วก็พูดไม่คุยเดาสุกี้สุมีเราโชว์ปาโทเอาไว้เนาะเมื่อเย็นนึงเป็นแม่ห้างก็พอได้ห่างคือกระทองสมมาจะโทมาพอพี่นี่เนาะก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่นี่แสนนิย
อยากเลียอยากเลียอยากเลียอยากยอมเป็นผู้สร้างศพแม่ห้างผู้สร้างตาโคเป็นหนึ่งในล้านแต่แล้วแก้วตาถึงมีอะไรที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหา
ม เอา
ได้เลย
แพ้บ่มี ปัญหายังเลย
ขับเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างนางนี่ดามีดีอีดีเอ้ยสมภาการทางเอคือสิ่งที่พี่ต้องการน้องเอ้ยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเดาถึงเดาถึงเดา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  ช่วงนี้เป็นการโชว์ลีลาน้องนางหางเครื่องก็แล้วกันนะฮะส่งท้าย เขาเอิ้นว่าเด้าส่งท้ายเด้าจำสุดท้ายนะครับพี่น้องเอาเตรียมตัวเด้ออาจารย์ดนตรีป้าย แดนเซอร์คนสวยแดนเซอร์คนสวยขอให้ตั้งใจเด้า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 เด้อดังดือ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  เด้อดังดือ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  เคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะเดาละเดาเดาละเดาเดาละเดาละพันละพันละเดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้
เดี๋ยว หัวหน้าครับ
ครับ
อันมือกลองเราค่อยเรามือกลองเราค่อยแข็ง
โอ้ หัวเขาแข็งหัวเขาแข็งนางโดนโซลีล่าบึงจังหน่อยอะ อาจารย์มือกลอง
เออ
ตีไปด้วยเด้าไปด้วยทำได้ไง
ความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษ
หนึ่งสองสามเคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเดาถึกเดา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 เด้อดังดือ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 
โอ้ย อยู่หมองเข้าวันละหยองอยู่หันละ โอ้ยเนาะโอ้ย
เพื่อนว่าก็อยากเห็นมือกอง
อันไหน ครับ
อยากเห็นบักลานี่แหม
แน่
เพื่อนว่าเอาเสียงมันเบาอยู่ใส่น้อพี่น้อง
นี่เด้อพวก
เห็นแต่เสียงก็เห็นหน้าเห็นตาน้องปอนนะครับผมสวดๆ
นี่ตาหักแท้
เตรียมตัว
น่ารัก
เอาเร็วเลยบ่ ส่งท้ายมา ถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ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 เดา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 เด้อนังดือเด้อนังดือ
บ่ได้บ่ได้ ไอ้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 บ่ได้บ่ได้
แต่ว่าเป็นพิธีกรจังไดว่ามาเป็นตลก
คือว่าเปิดโอกาสในยุ่มด่าให้พี่น้องเบิ้งแน่บ้างกันนะ
ว่าไรในวัดในบ้านได้นี่
เออเนาะในวัด
มันสิแปดบวงนะ
โอ้ยเนาะ
หลวงพ่อรวยคนสิซี่ใส่ได้นี่ ขี้กากกินหำเลยเคยถึงเจาะโดนในมาได้คนมาทำ ก็พังจังตาก็ห่างจังก็ได้ดอกเบียของชีวิตกับไม่ห่างเลย อยากแลอยากรู้อยากลองอยากลองแล้วก็สร้างสุขแม่ห้างพระตาภูมิในตาสมัญญาถึงมีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย คำลือหัวสาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีมีดีสุภาพนางดีคือสิ่งที่ต้องการก็คือถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจ้าถึงเจ้าถึงเจ้าเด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 าหน้าเวทีเดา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  คุณแม่ลายเสื้อดอก เจาะให้ดูสักหนึ่งรอบหน่อยเตรียมตัว ถึงเจาะเจาะถึงเจาะเจาะเดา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 ละเดาเดาละเดาฮอนละฮอน สุดยอดเลย เคยถึงเจาะโดนในมาได้คนมาถามถามก็พังจังถามคนก็ห่างยังก็พอได้น้องเดียวมองชีวี กับแม่ห้าง นั่นแหละ สู้ๆให้พวกเขามาแล้วไม่ดอนอีกจะหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยบ่อยากไกลจากนาเวลาผัดมาอะไรบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดดวนมานะครับผมวันนี้เวลาน้อยเวลาหมดหมดเวลานะครับผมหวังว่าโอกาสหน้านะครับผมคงสิได้มา มอบความมวลความซื่นให้พี่น้องคงจะได้มามอบความสนุกสนานให้ทุกท่านที่วัดหลวงพ่อรวยวัดตะโกของเราที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านนะครับผมอาจารย์
ครับ
เพิ่นบีบมาว่า
อันไหน
ขอก่อนแรกแน่
ครับ
ก่อนบูชาหลวงพ่อรวยจักหน่อยหนึ่ง
ข้างความดีไม่เหนื่อยไหมอาจารย์